Hi students สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ English Online ครูดิวค่ะ วันนี้ก็อยู่ในเรื่องของ WH questions เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในชั่วโมงที่ 2 แล้วนะคะ เมื่อวานเราเรียนไปแล้วนะคะ1ชั่วโมง วันนี้ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราก็มาทบทวนของเมื่อวานก่อนเลยนะคะ ว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปนะคะ Review who ค่ะ WH questions ตัวแรกนะคะ คือเราตัวคำว่า who นั่นเองนะคะ มี W นะคะ H O นั่นเองนะคะ WHO ค่ะ ความหมายแปลว่าอะไรเอ่ยเด็กๆจำได้ไหมนะคะ ถ้าเราเจอนะคะ ถ้าเราเจอคำตอบที่เป็น people นะคะ เกี่ยวกับคนคำตอบที่เกี่ยวกับคน เราจะต้องถาม who แน่นอน เพราะแปลว่าใครใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอคำตอบที่เป็น things ค่ะ ถ้าเราเจอคำตอบที่เป็น things เป็นสิ่งของ เป็นเรื่องทั่วๆไป เราต้องถาม what เพราะ what แปลว่าอะไรถูกต้องค่ะ ถ้าเราเจอคำตอบที่เป็น time ค่ะ เป็นเวลานะคะคำถามที่เราต้องถามคือ when เมื่อไหร่นั่นเองนะคะ ถ้าเราเจอคำตอบที่การให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง Which one do you want? คุณต้องการเลือกสิ่งไหนอันไหนนะคะ red or pink แดงหรือชมพูให้เราเลือก ถ้าเราเลือกต้องการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งให้เราถาม which นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเราเจอคำถาม where ที่ไหนคำตอบต้องเป็นสถานที่นะคะ how ค่ะ อย่างไรค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางได้ เป็นอารมณ์ความรู้สึกได้นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะ และสุดท้ายคือ why นะคะทำไมค่ะ เวลาตอบเราต้องตอบเป็น reason เป็นเหตุ เป็นผลนั่นเองนะคะ โอเค นี่คือเราทบทวนเรื่องของเมื่อวานนะ ฉะนั้นวันนี้นะครูดิวจะพาเฉลยนะคะ ข้อสอบของอ๋อไม่ใช่ข้อสอบดิแบบฝึกหัดของเมื่อวานนะคะ ว่าเราทำกันถูกต้องไหมนะคะ ดูตัวแรกเลยค่ะ keyword I love Tom นะคะ อันดับแรกที่ครูดิวบอกให้ทำอะไรก็คือดูคำตอบค่ะคำตอบเขาตอบอะไรมา เราไปดูที่คำตอบค่ะ ข้อ B นะคะ คือคำตอบ I love Tom นะคะ เจ้าทอมเป็นคนเป็น people เจ้าทอมเป็นคน ฉะนั้นคำตอบต้องเลือกตอบอะไรเอ่ย ใช่แล้วถ้าเราตอบ ถ้ามันเป็น people คำตอบจะต้องเป็น who นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ I am a firefighter เขาทำอาชีพนะคะ เป็นอาชีพนักดับเพลิงนั่นเองนะคะ ในเมื่อเขาตอบเป็นอาชีพ เป็น things นะคะ เป็นเรื่องของ career เป็นอาชีพนะคะคำถามจะต้องเป็น what เท่านั้นนะคะคำถามจะต้องเป็น what คือข้อ A นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ Are you เอ๊ะอะไร are you คำตอบคือ at work นะคะคำตอบก็คือบอกสถานที่นะคะ บอกสถานที่ว่าฉันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ทำงานนะคำตอบเลยต้องเป็น Where นั่นเองนะคะ เป็นที่ไหนนะคะ Where are you? คุณอยู่ที่ไหน I'm at work นะคะ ฉันอยู่ที่ทำงาน ต่อมาค่ะ ได้ดูคำตอบค่ะ At 6 p.m. ทานข้าวเย็นตอน 6 โมงเย็นค่ะ ฉันคำถามพูดถึง เดี๋ยวนะคำตอบพูดถึง time พูดถึงเวลาค่ะ ถ้าพูดถึงเวลาคำถามจะต้องเป็น when ถูกต้องนะคะ Do you go to the library to read a book? คุณไปทำจุดๆๆที่ห้องสมุด อ๋อ ไปอ่านหนังสือ คุณไปทำอะไรนั่นเองนะคะ โอเค ต่อมาค่ะ ด้านล่างนะคะ มีคำถามมาครบแล้วให้เราตอบคำตอบค่ะ Where do you want to go? คุณไปที่ไหน ฉะนั้นถาม where ต้องตอบเป็นสถานที่ถูกต้องไหมคะ ต้องตอบเป็น place ค่ะ ข้อไหนที่เป็นสถานที่บ้าง มีอยู่ข้อ A นะคะ ที่แปลว่า the mall ที่แปลว่าห้างสรรพสินค้านั่นเองนะ ต่อมาค่ะ What do you want to be? คุณอยากเป็นอะไร Want to be ก็คือ อยากทำอาชีพอะไรนะคะ อยากเป็นอะไรในอนาคตนะคะ A model นางแบบ an apple เป็น apple ในอนาคต a test เป็นแบบทดสอบหรือว่า a dog เป็นเจ้าสุนัขนะคะ เด็กๆตอบเลือกข้ออะไร ใช่แล้วตอบ a model นะคะ เป็นนางแบบนายแบบนั่นเองนะคะ เพราะว่าทำไมต้องตอบข้อนี้ เพราะมีข้อเดียวที่เป็นอาชีพนะลูกเนาะ ถัดมาค่ะข้อ 8 ค่ะ ถามว่า Why are you late? ทำไมคุณมาโรงเรียนช้า ทำไมคุณมาโรงเรียนสาย ต้องตอบเป็นเหตุผลเป็น reason นะ ข้อนี้ตอบข้อ A ค่ะ เอ๊ะทำไมครูดิวไม่เลือกข้อ B ซึ่งมันมีคำว่า I missed the bus เหมือนกัน ข้อ B miss ตรงนี้จะเป็น past tense เป็นเรื่องของอดีตจำได้ไหมที่มีการเติม ed เราจะไม่ใช้อันนี้นะคะ เราเลยตอบข้อ A ค่ะ ต่อมาค่ะ number 9 when ค่ะ when คือถามเรื่องของเวลาค่ะ ฉะนั้นข้อไหนเป็นเรื่องของเวลาตอบข้อนั้นค่ะ ตอบข้อ A นั่นเองนะลูกนะ เวลาดูข้อสอบเด็กๆอาจจะแบบโอ๊ยคุณหนูแปลไม่ได้เลยค่ะครูไม่เป็นไร ดูแบบคุณครูนะคะ ดูแบบทริคสำคัญคือดูคุณครูนะ How often นะคะ how often คือบ่อยแค่ไหน เด็กๆจำไว้นะ how often คือบ่อยแค่ไหนคำตอบก็ต้องถามแบบตอบแบบบ่อยแค่ไหนนี่ค่ะ ตอบข้อ B เลยค่ะ twice a year นะคะ twice คือ2ครั้งนะคะ2ครั้งต่อปีนะฉันมาดูข้อ 11 ค่ะ ต่อเนื่องกันนะคะคำตอบคือ once a week 1 ครั้งต่อสัปดาห์ ฉะนั้นถ้าตอบว่า 1 ครั้งต่อสัปดาห์คำถามจะต้องถามว่ามันบ่อยแค่ไหนถูกต้องค่ะ ฉันตอบ how often แบบนี้นะคะลูก ข้อ 12 ค่ะ How long is the road? How long คือมันยาวเท่าไหนนะคะ มันยาวแค่ไหนนะคะ มันยาวแค่ไหน การถามความยาว ว่ามันยาวแค่ไหนคำตอบก็ต้องตอบเรื่องความยาวนะคะ ก็คือ 20 mile นะคะ ก็คือหน่วยเป็น mile นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 13 ค่ะ Do you go to the beach? คุณไปนะคะ คุณไปbeach อย่างไรนะคะชายหาดอย่างไรคำตอบคือ by car ขับรถยนต์ไปนะคะคำตอบคือ how นะคะ เวลาถามว่าเขาไปอย่างไรเดินทางอย่างไรให้ถามแค่ how อย่างเดียวนะลูกนะ ข้อ 14 ค่ะ ถามอะไรไม่รู้แต่บอกว่า I am 165 ฉันสูง 107 165ฉะนั้นคำถามก็ต้องถามว่าคุณสูงเท่าไหร่ ข้อคำถามความสูงก็คือ how tall นั่นเองนะ และข้อ 15 ค่ะ คำถามไม่รู้ว่าถามว่าอะไรเลย แต่คำตอบคือ he's a policeman ผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจ ฉะนั้นเวลาถามอาชีพจำได้ไหมต้องขึ้นว่า what นะคะ What is your husband ข้อ A นั่นเองค่ะ นี่ก็เฉลยเสร็จสิ้นแล้วของเมื่อวานนี้นะคะแล้ววันนี้มีงานหนึ่งแผ่นค่ะ เปิดแบบฝึกหัดเลยนะคะ ที่ครูดิวแจกไปหน้านี้เลยนะคะ เหมือนกับในที่ครูดิวเปิดให้ดูเลยหน้าจอเลยนะคะเขาให้เราทำอะไรคะเขาให้เราเลือกค่ะ ว่าเราจะใช้ what where who when หรือ how ในการถามและเอาคำตอบด้านหลังตรงนี้มา match ด้วย อย่างเช่นดูข้อที่1นะคะ ดูข้อ1ได้เลยนะ Is your name Is your name ถามชื่อค่ะ เราต้องเป็นอะไรเอ่ย What is your name ถูกต้องไหมคะ What's your name คุณชื่ออะไรไหนดูซิข้อไหนที่มีเกี่ยวกับชื่อ นี่เลยข้อ D นะคะเดี๋ยวก็เอาตัว D มาใส่ด้านหลังข้อที่1นะคะ จะได้บอกว่าอ๋อตอบข้อ D แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ number two ค่ะ Old are you? Old are you? ถามอายุค่ะ ก็ต้องใช้ How old are you ตอบเรื่องอายุค่ะ ข้อไหนตอบอายุเอ่ย ข้อ A นั่นเอง I'm 21 years old นะคะ ตรงนี้เด็กๆเปิดหาคำตอบได้เลยนะคะทำแบบนี้นะคะ ให้เราเลือก WH question มาใส่ถูกต้อง และเลือกคำประโยคด้านหลังตรงนี้นะคะ เอาตัวอักษรมาใส่ให้ครบถ้วนนั่นเองนะคะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นของงานวันนี้แล้วนะคะ โอเคนะคะ อยากให้ทุกคนตั้งใจทำนะคะ เพราะว่าเรายังเรียน WH question ทั้งอาทิตย์เลยนะ โอเค see you tomorrow. Goodbye.